สวัสดีเด้อพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าอาวาน้าบ่าวน้าสาวสุกูสุคน ผู้ติดตาม ดาวจนสตาร์กับเราประตูชัยมื้อนี้ดาวจนสตาร์กลับมาแล้วพี่น้องเห็นสอดมาแล้วมื้อนี้มื้อบ้านบ่มา มือไปมือมาเนาะดาวจนสตาร์แต่ว่าก็ตามแล้วพี่น้องตามให้อยู่ขันมากก็เอาลงเนาะพี่น้องเนาะขันบ่มากก็บ่ได้ลงก็พอเห็นก็คือว่า บ่ได้โปรโมทก็คือว่าบ่ได้ลงมาเด้อบอกในรายการนี้ไปเลยเนาะโปรโมทว่า ดาวจนสตาร์มากก็คือได้มา มื้อนี้มาพี่น้องมื้อนี้มาแล้วดาวจนสตาร์ กลับมาอีกแล้ว มื้อใดเพิ่นบ่ส่งมาก็บ่ได้เอาออกอากาศเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นส่งมาเพิ่นก็ลืมคือจังใดก็บ่จักคือรายการบ่ออกก็บ่จักคือเอกไว้ก็บ่จัก รายการบ่เปิดก็เพิ่นก็บ่ได้ส่งเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยัง มื้อใดบ่ได้ส่งเฮาก็บ่เบิ่งเฮาก็เบิ่งถึงสุดลาวประตูชัย ก็สี่สุดแล้วล่ะพี่น้องเนาะเต็มอิ่มคือกันนั่นล่ะ บ่มีดาวจนลาวประตูชัยก็สี่อยู่ เบิ่งกันไป ลาวประตูชัยก็เดินดีอยู่เด้อพี่น้องมื้อวาน มื้อเช้าแม่นมื้อวานมื้อเช้าก็เดินดีอยู่สุดลาวประตูชัยได้3อยู่ แต่ว่าดาวจนสตาร์มันจะกลับมาอีกมื้อนี้ มื้ออื่นนี่ดาวจนสตาร์เสริมเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง เป็นหารายการนะพี่น้องเนาะ เป็นหารายการแล้วดาวจนสตาร์กลับมาแล้วเด้ เมื่อวานนี้มี4ได้3วันนี้กลับมาแล้ว เอาหาเต็มเต็มหารายการเต็มเต็ม เขาพร้อมกันเต็มเต็มเลยพี่น้องแตกเต็มเต็มเลย เอาแตก คักๆมื้อนี้พี่น้องว่าเอาตะหลุดเอาแตกน้ำแตกหลายๆ หลุดเอาไว้ทั้งหลัง เอาแตก มากกว่า หลุดจังไว้ที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ เอาแตกทุกรอบทุกรอบเบิ่งกันนะเอาพี่น้องไปเบิ่ง ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยต่อเลยเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมานี่มาเบิ่ง สุด ลาวประตูชัยดาวจนสตาร์ต่อพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เดินดีได้สาม เขาสามหลุดพี่น้องสุดลาวประตูชัยหลุดอยู่น้องละเอ็กตาเอ็กตาสอบสิหลุดจักเป็นหยัง ว่ามันกัดงามๆอยู่กับหลุดอยู่ มื้อนี้ กลับมาแล้วเด้อดาวจนสตาร์พี่น้องเด้อผู้ใดถ่าลอกอะ ได้ลุ้นกันมื้อแรง 6 ทุ่มครึ่งดาวจนสตาร์ ออกก่อนหมู่ มือไปมือมา มือได้มากก็เห็นนะพี่น้องเนาะมือได้บ่มากก็สิบอกในรายการนี่ล่ะพี่น้องดาวจนสตาร์มาแล้ว มื้อวานบ่ได้มา มื้อเช้าแม่มื้อเช้าบ่มามื้อวานบ่มาเลยมื้อเช้าบ่เลยบ่เห็นบ่ได้เอาลง เพราะว่าบ่ฮู้จักโตออกมามื้อนี้พี่น้องมาแล้ว เอาพี่น้องก่อนสิไปเบิ่ง สุดมื้อวันที่13ก็เบิ่งของ มื้อนี้ก็นะพี่น้องเนาะดาวจนสตาร์บ่มีมีแต่ประตูชัย ลาวประตูชัยก็ รูด เด่น 7 รอง 8 เข้า 8 พี่น้อง ได้ 98 รูด ลาวสันติภาพเด่น 9 รอง 0 เข้า 9 เลยพี่น้อง ได้ 95 ประชาชนลาว เด่น 3 รอง 0 เข้าตัวรองพี่น้อง ได้ 0 ได้ 07 พี่น้อง ลาวเอกตาหลุดไปพี่น้อง อาบาดนี้มาเบิ่งชุดดาวจนสตาร์เขามาเสริมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อเลย เบิ่งชุดดาวจนสตาร์มาเสริมแล้วพี่น้อง หลังจากหายไปเมื่อวานกลับมาเสริมแล้วพี่น้องเด้อ ดาวจนสตาร์มาเสริมแล้ว ว่ากันไป ดาวจนสตาร์วันที่ 13 มกราคม 2530 เอ้ย 2566 นี่นั่นหลงอยู่บ่เศร้านี่ 68 นี่ละ ปู่มักสิหลงแต่อันนี้ละ บัดเขียนนี่ 67 กับ 68 นี่มันหัวตาหน่อยๆ มือเนาะพี่น้องเนาะ 68 จับคู่ดาวจนสตาร์ ดาวจนสตาร์จับคู่ 83 31 30 วิ่ง วิ่ง 30 วิ่ง 30 วิ่ง 30 กลม 30 รอง 31 รอง 83 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย ประตูชัย ตูชัยจับคู่ 78 69 40 วิ่ง 69 วิ่ง 69 วิ่ง กลม 69 ร่อง 78 ร่อง 40 คู่วิ่งเด่น คู่วิ่งเด่น 6 เด่น 6 ร่อง 9 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสัน สันติภาพ จับคู่ 87 97 97 70 70 วิ่ง 97 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 87 รอง 70 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 ประชาชนลาว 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 จับคู่ ประชาชนลาวจับคู่ 56 23 68 68 วิ่ง 23 23 วิ่ง กลม 23 โอ้ย นั่นแหละ เด่น 3 วิ่ง 23 ลืม กลม 23 รอง 56 รอง 68 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ผมก่อนหลงงง พี่น้องเอ้ย ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็ก เอ็กต้า ลาวเอ็กต้า จับคู่ จับคู่ 4 34 56 32 วิ่ง 56 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 34 รอง 32 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 กลุ่ม 66 9 34 9 82 238 ไล่ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ดาวโจรมาแล้วพี่น้อง ลุ้นกัน 6 ทุ่มครึ่งนี่เอาเลย ดาวโจรสตาร์กลับมาแล้วพี่น้อง วันที่ 13 มกราคม 2568 พี่น้อง จับคู่ 83 31 30 วิ่ง 30 กลม 30 รอง 83 รอง 31 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวประตูชัย 78 69 40 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 78 รอง 40 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวสันติภาพ 87 97 70 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 87 รอง 70 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 ประชาชนลาว 56 23 68 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 6 รอง 56 รอง 68 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ลาวเอ็กต้า 34 56 32 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 34 รอง 32 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ กดกระดิ่งกดติดตามไว้พี่น้อง ผู้มาใหม่ ผู้มาเก่ากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำ ให้เป็นกำลังใจปู่หลายๆ ในพี่น้องมีกำลังใจ ปีใหม่แล้วก็ให้ซอยเชียร์ซอยแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน เงินนองทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่กับมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง ชุดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี